หวานเจี๊ยบ
ของเพชรหนึ่งนี่ต่อยวันลุมพินีมากี่ครั้งละ
แต่นี่ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งเดียวครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแบบไม่รู้แบบสไตล์แบบอะไรบ้างออกมาสไตล์แบบแล้วก็แบบโดนนวมเล็กเขาไม่เคยด้วยไม่เคยโดนต่อยนวมเล็กด้วย
นั่นน่ะสิคือนวมเล็กกับนวมใหญ่มันต่างกันมากมายขนาดไหน
แบบข้างในแบบ นวมใหญ่ประมาณ1 ถึง 10ประมาณโดนเจ็บประมาณ3ก็นวมเล็ก10เลย
โอ้โห
ใช่ใช่
นั่นน่ะสิ
ใช่
ตื่นเต้นเร้าใจก็คือว่าคนละสองนับในยกหนึ่ง
คนติด ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับคนละสองหน้าบ่
ใช่ นะฮะ
<laughs> จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้นะฮะ
แต่ผมคิดว่าคนละนับเดียวแบบ
จนกระทั่งยกที่สอง ยกที่สองนี่ตอนนั้นคิดอะไรอยู่
คิดว่าแบบต้องใช้เตะซ้ายเยอะๆเขาแบบเข้ามาแบบเจ็บเจ็บแล้วก็แบบถ้าแบบเตะซ้ายมันจะบุ้มออกแล้วก็ออกหมัดขวาครับ
อือหือ
ใช่ครับ
กดเข้าไปนี่เขาอาการไม่ดีแล้ว
ใช่อาการไม่ดีแล้วก็ต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็แบบเข้าสู้ด้วยครับ
อ่า
ใช่ครับเขาต่อยแบบแข็งแรงด้วย
แข็งแรงแล้วก็น็อกเขาได้
ใช่ครับ
ตอนนั้นเขาลงไปแล้วเนี่ยคิดว่าเขาขึ้นมาอีก
ผมคิดว่าแบบไม่ขึ้นแล้วเขาแบบเขาขึ้นด้วยใช่ใช่ครับเออ
อ่า เขาก็ฮึดสู้ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับครับ
นะแต่ว่ากรรมการก็ดูแล้วว่าอาการเขาไม่ดีเลยตรงนั้น
ใช่ครับแล้วก็แบบ TKO ด้วยครับ
TKO ไป
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ การชกในครั้งนี้พูดถึงว่าเรานี่โดนนับถึงสาม
ใช่ครับ
คือโดนนับสองครั้งแต่เราได้นับถึงสามครั้ง
สองครั้งเดียวใช่ ครับ
ต่อยมวยมานี่เคยเจออย่างนี้ไหม
แบบนี้ไม่เคยครับเคยโดนนับแล้วก็ได้นับแล้วก็ผมชนะน็อก
โอ้โหแล้ววันนี้ได้โบนัสด้วย
วันนี้ในบนที่ใจด้วยครับ
โอ้โห
มันเจี๊ยบ
เนี่ย <laughs> นะ
ในความคิดเห็นคุณคุณคิดว่าเพชรสองกับเพชรสามเนี่ยทำอะไรผิดพลาดในไฟต์นี้ครับ
อ๋อเพชรสองแบบออกช้าด้วยแบบช้าแบบเวลาต่อยนวมเนี่ยต้องออกก่อนด้วย ออกก่อน แบบไม่ใช่ว่าแบบรีบๆไม่ใช่แบบ ต้องใจเย็นๆแล้วก็แบบต้องออกก่อนไม่ใช่ว่าเราคู่ต่อยออกก่อนถ้าแบบเราคู่ต่อยออกก่อนเราจะแบบเสียตัวเองด้วยแล้วก็เพชรสามแบบยกสามแบบชนะยกสองอยู่แล้วแบบ ต้องแบบยกสามต้อง ยกสุดท้ายใช่ไหม
อืม
แบบต้องเดินเดินแบบไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ด้วยยกสามครับ
อืม
ผมคิดว่าต้องให้กำลังใจเพชรสามแล้วก็แบบเพชรสามสู้เต็มที่อยู่แล้วแบบ อันนี้ครับ
นะไฟนี้เรามีอะไรต้องแก้ไขอีก ต้องแก้อะไรมั่ง
ก็กำตัวดีๆแล้วก็ต้องใช้แบบมวยฝีมือด้วยไม่ใช่ว่ามวยบูมวยมาตั้งเดียว เตะขวาเตะซ้ายทีบด้วย
อือหือ
นี่แบบใช้ไม้กับศอกอ่ะ
คุณอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับบ้าง
ผมขอบคุณ FC ทุกคนวันนี้ที่มาให้กำลังใจ ที่เชียร์แบบเราแพ้แล้วก็เราชนะแล้วก็ผมต้องขอบคุณ FC ด้วยครับ
ครับผมขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ